เดี๋ยวเราจะไปแยกกัน วันนี้เราจะแยกอาหารที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ อันที่รูปดาวยิ้มคือ มีประโยชน์ แต่ถ้าดาวร้องไห้ทำไมคะเด็กๆ ไม่มีประโยชน์ครูแอนเอาอาหารเนี่ยใส่ไปในกล่องมหัศจรรย์อันนี้แล้ว เดี๋ยวจะให้เด็กที่นั่งเรียบร้อย ตัวตรงมือวางไว้บนตัก แล้วหันมาทางครูแอนมาช่วยหยิบ ไปใส่ให้ถูกต้อง ใครดีนะ ใครนั่งตัวตรงนะ มือวางไว้บนตักแล้วนะ นี่ลุกขึ้นค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาล้วงคนละหนึ่งชิ้น แล้วใส่ให้ถูกต้องอ้าวตัวตรงนะ โอเคเริ่มเลยค่ะ หยิบแล้วเอาใส่ให้ถูกต้องนะ ใส่อันไหนนะ คนอื่นเงียบก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันว่าเพื่อนใส่ถูกต้องไหม ตรวจสอบไป ใครใส่เสร็จแล้วให้เด็กๆกลับไปนั่งตรงไหนคะ ที่เดิมเยี่ยมมากคนอื่นนั่งตัวตรงๆ ไม่มีเสียงนะคะ จะยาก ล้วงลงมาเลยอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ขนมกรอบแกรบมีประโยชน์ไหมนะ ไปอันนี้คืออะไรเอ่ย น้ำดื่มใช่ไหมคะน้ำมีประโยชน์ไหมคะมี ดื่มเยอะๆแล้วร่างกายเราแข็งแรง ต่อไปอันนี้คืออะไร โค้กมีประโยชน์ไหมคะเด็กๆไม่มีประโยชน์ใส่รูปยิ้มถูกไหม ถูกไหมคะ ใส่รูปยิ้มถูกไหมคะ ใส่รูปยิ้มไม่ถูกต้องใส่รูปอะไรเอ่ย ถ้าใส่รูปร้องไห้คืออันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากวันนี้เก่งมาก
นอหนู
นอหนู
งองู
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก ขนมได้ตัวอะไรบ้าง
ขอไข่
ขอไข่
ฟอฟัน
ฟอฟัน
คอขวด
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก แขน
ดอเด็ก
ดอเด็ก ตัวอะไรเอ่ย
ชอช้าง
ชอช้างเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปตัว อะไรเอ่ย สอศาลา
ฟอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า แล้วก็
ฟอฟัน
ฟอฟันตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
คุณถามนะ How many crayons are there? How many crayons are there? ตอบว่าไง Very good. There are three crayons. อ่ะ ขอตัวแทนหนึ่งคน I want one volunteer. ดีแม็กมา come on. ดีแม็กโผน come on. อ่ะ ใครจะเป็นคนถามก่อนดีจ๊ะ Are you first? โอเค หนูถามก่อน โอเค อ่ะ เอาอะไรก็ได้ที่หนูอยากถามเพื่อน อ่ะ สองอย่าง อะไรก็ได้จ้ะ ได้แล้วแต่หนูเลยหยิบขึ้นมา โอเค อ่ะ ถามเลยจ้ะ how many อะไรว่าไป
How many pens
อ่า
are there?
อืม
There are three pens.
Very good. There are three pens. Take turn สลับกันบ้างเอาให้ดีแม็กเป็นคนถามแล้วโผนเป็นคนตอบ อะไรก็ได้ลูกสักหนึ่งอย่าง โอเคเอาถามเลย how many อะไร
How many
pencils
pencils are there?
อืม ตอบเลย
There are
ให้เพื่อนดูหน่อยดูหน่อยให้หน่อย
There are four pencils.
Very good. เอา clap your hand for your friend เยี่ยมมากปรบมือค่ะ โอเค thank you.
ป.1 พร้อมไหมคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่พร้อมกันเลยเอาใหม่ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง โอเค วันนี้กิจกรรมบิงโกนะคะใบที่ครูแจกให้ไปคือใบบิงโกเดี๋ยวเราจะเล่นบิงโกกันโดยที่โจทย์ที่คุณครูกำหนดให้จะเป็นการลบทั้งหมดเลยนะคะส่วนรูปแบบของการบิงโกรูปแบบที่หนึ่งหนูจะต้องวางตัวชิด ให้ได้4ตัว4มุมแบบนี้นะคะเราก็จะได้บิงโก ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วปรบมือ5ครั้ง โอเค พร้อมนะ กล่องแรกเอาเลขอะไรดีคะ เลข6เลข6เลข6 7ลบ4 7ลบ4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ใครลบได้แล้วใส่ลงไปเลยใครมีเลข3วางที่เลข3ใครไม่มีเลข3นะคะ มีไหมมีไหม เอ็ต่อไปต่อไป วางที่เลข7ต่อไป ข้อต่อไป19ลบ0ค่ะ19ลบ0 19ลบ0ก็ได้19เท่าเดิมวางหรือยังมีใครรอบิงโกแล้วบ้างไหม บางคนเต็มกระดานแล้วเหมยรอแล้วเหมยรอเลข2แล้วบางคนยังไม่มีเลยนะคะต่อไปต่อไป เอาเลขอะไรดีคะ เลข2เสียงส่วนใหญ่เป็นเลข2 19ลบ3ได้เท่าไหร่ เร็ว19ลบ3เร็ว16อ่ะงั้นวางเลข16ลงไปเลยค่ะ บิงโกยังมีใครบิงโกหรือยังมีใครเหมือนรูปแบบทุกคนหรือยัง ยังนะ
เอาเดี๋ยวครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการส่งและรับลูกนะครับในกีฬา แชร์บอลนะครับการส่งและรับลูกกีฬาแชร์บอลนะครับเป็นทักษะ สำคัญเลยนะลูกในการเล่นกีฬาแชร์บอลมีใครรู้จักกีฬาแชร์บอลบ้าง กีฬาแชร์บอลเป็นยังไงครับส่งแล้วก็โยนไปให้ใคร โยนให้เพื่อนที่ถืออะไรอยู่ ถืออะไรนะ ถือตะกร้านะครับเพื่อทำอะไรครับรับลูก ลูกแชร์บอลจากเรานั่นเองนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อรอรับบอลลูกนะครับจากตรงนี้โยนให้เพื่อน น้ำหนักต้องเป็นยังไงครับ พอดีกับเพื่อนถ้าสูงเกินไปเพื่อนรับได้ไหมไม่ได้เราทำโยนนี่เห็นไหม โยน โยน พร้อมยัง พร้อมยังเรียนโยนยังไงทำท่ายังไงถ้าพร้อม ถ้าพร้อมทำยังไงลูกดูนะทำยังไง อ้าวพร้อม พร้อม นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแยกไปยังจุดที่เป็นยังไงลูกที่มันว่างๆโอเคนะ แยกหมดเลยครับไปแยกหมดเลย นั่นแหละ
ลงมา ปรบมือให้กับออกัสค่ะ มีชื่ออะไรคะ ท้าวยศสวิมลมีใครอีกออกัส มีนางจันเทวีมีใครอีกลูก แล้วก็มีนางจันทราจากที่ออกัสทำใบงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะออกัสรู้อะไรบ้าง มีตัวละครอะไรเป็นตัวละครสำคัญ ใครเป็น ภรรยาเอก ใครกันแน่ นางจันเทวีเป็น พระมเหสีองค์ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วใครเป็นนางสนมที่ครูบอก นางจันทราใครเป็นตัวร้าย อะไรนะ นางจันทราร้ายยังไงทำไมนักเรียนรู้ว่าร้ายอ่ะ เขาไปใส่ร้ายใคร เขาไปใส่ร้ายนางจันเทวี น้องนิน เขาใส่ร้ายว่ายังไงคะน้องนิน
โอรสในไหสังจะทำให้บ้านเมืองวิบัติล่มจม
เก่งมากปรบมือให้น้องนินหน่อย ของมือนี้ลืมเรียบร้อยของมือนี้อาจจะเป็นเขา
เดี๋ยวครูจะมีเกมให้เล่น ก็จะเป็นเกมทายตัวเลขเนาะหลังจากที่เราเรียนเรื่อง จำนวนจริงเกี่ยวกับจำนวนเฉพาะแล้วก็เลขคู่เลขคี่ไป เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่น แมนยูอย่าหันมานะ เดี๋ยวครูจะให้แมนยูเนี่ยถามเรา แต่ว่าไม่ได้ถามเป็นตัวเลขนะ ถามเกี่ยวกับสมบัติของเลขตัวนี้ แล้วเราก็ตอบมา ตอบจนกว่าเพื่อนจะตอบถูกว่าเลขข้างหลังคือเลขอะไร
มากกว่า
น้อยกว่า9ไหมไม่เพื่อน10ถูกไหม ตบมือให้เพื่อน อันนี้คือตัวอย่างการเล่นเดี๋ยวแมนยูมานั่งที่ วันนี้ที่เท่าไหร่สุ่มคนมา18 8บวก1เป็น ที่9อยู่ไหน มานั่งที่ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนที่ตอบเมื่อกี้เป็นคนคิดเลข เดี๋ยวให้แมนยูมาเขียนเลขให้เพื่อนที่กลับมา พร้อมไหมข้าว แน่ใจ ยากนะ อ่าถามเลย
เป็นเลขคู่
หาเลขคู่
น้อยกว่า10ไหม น้อยกว่า 8เหรอ
แปดถูกไหม แปด ถูกไหมเก่งมาก เดี๋ยววนกันมาจนกว่า
เอาแบ่งมา ต้นเข้าไปเป็นผักแล้วก็ต้นนี้เดี๋ยวเป็นเนื้อสัตว์แบ่งกันจะได้เสร็จเร็วเพราะหนูรู้แล้วว่าหัวข้อตรงนี้มันเป็นหัวข้อของหนูว่ามีเท่าไหร่เนื้อสัตว์มันจะเยอะกว่าทีนี้หนูจะเอาเนื้อสัตว์ไว้ฝั่งไหนเอาผักไว้ฝั่งไหน มาต่อไปฝั่งนี้อะไร
อันนี้ผัก
แยก
อันนี้เนื้อสัตว์
คือหนูจะแบ่งผักไว้ข้างบนใช่ไหมหนูก็ใส่ผักบริเวณข้างบนส่วนข้างล่างมันเป็นประเภทอะไรเนื้อสัตว์แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นสัตว์น้ำฝั่งนี้เป็นสัตว์บก นี้สัตว์ ได้ต่อไป วางของตัวเอง ฝั่งนี้ก็คือผักผักมีอะไรบ้าง หนูสั่นน้ำมันฟองได้ไหม ติดตาแล้ว เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าก่อนที่จะติดตาไว้หนูวางก่อนว่าหนูจะวางโครงร่างยังไงนู่นนั่นนู้นมันพอไหมเห็นไหม
เดี๋ยวนี้เราจะมาอะไร เดี๋ยวเรามาแบ่งกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับการจัดกลุ่มของ กลุ่มโลหะ กลุ่มอะโลหะ แล้วก็กลุ่ม กึ่งโลหะนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็น3กลุ่ม ใน3กลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดนะครับ เอากลุ่มของกรีนนะครับเป็นกลุ่ม กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มโลหะ กลุ่มของดินเป็นกลุ่มที่2นะครับจะเป็นกลุ่ม อะโลหะ แล้วก็กลุ่มที่3นะครับกลุ่มของเต่าจะเป็นกลุ่ม กึ่งโลหะนะครับ เดี๋ยวใน3กลุ่มนะครับที่แบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกนะครับแบ่งเสร็จเรียบร้อยจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยอันดับที่1เลย ไปค้นนะครับว่าสมบัติของธาตุนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยมีสมบัติยังไงบ้างนะครับอันที่1อันที่2นะครับพอได้สมบัติแล้ว เราจะให้นักเรียน บอกชนิด ของธาตุที่อยู่ในกลุ่มนั้น เช่นธาตุโลหะยกตัวอย่างธาตุโลหะเช่นอะไรบ้างลูก ธาตุเหล็กธาตุเหล็กเป็น Fe เนี่ยอลูมิเนียมได้นักเรียนก็ไปหามาว่าแต่ละ ธาตุแบ่งกลุ่มธาตุเนี่ยนะครับมีธาตุอะไรบ้างหนึ่งหานะลูกนะหนึ่งหาชนิดของมันว่ามีชนิดอะไรบ้างสองสมบัติของธาตุแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง แล้วก็อันที่สามประโยชน์ ของธาตุแต่ละตัว ธาตุได้เลยนั่นนี่เลยทีนี้ได้ยัง เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เดี๋ยวจะมีใบกิจกรรมให้นะครับเดี๋ยวจะมีใบกิจกรรมให้แต่ละกลุ่มนะครับไปสืบเสาะค้นหา นะครับสืบเสาะค้นหาที่ครูอธิบายเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องของธาตุโลหะ อะโลหะแล้วก็กึ่งโลหะ นะครับเดี๋ยวจะให้ทางตัวครู อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวกลุ่มแรก กลุ่มแรกนี้ก่อน ไปก่อน กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สามเอา กลุ่มที่สามเอา กลุ่มที่สี่ นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเขียนไปเลยลูก ธาตุอะไรของเราในหัวข้อกลุ่มข้างในพร้อมครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับธาตุโลหะโลหะแล้วก็กึ่งโลหะเดี๋ยวจะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะครับได้ออกมานำเสนอเกี่ยวกับที่เราไปสืบค้นเกี่ยวกับธาตุทั้ง3ชนิดนะครับเดี๋ยวตัวแทนกลุ่มแรกจะเป็นตัวแทนธาตุโลหะออกมานำเสนอครับ
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิง มีสมาชิกทั้งหมด6คนเด็กชายเจษฎาขาวเด็กชายธีรวัฒน์แสง
เข้าใกล้
เด็กหญิงจันทนียืดยาววันนี้จะมานำเสนอธาตุอโลหะค่ะ ไม่ดังอ่ะ
คลอรีน Ci กำมะถัน F ฟอสฟอรัส P คาร์บอน C ประโยชน์ของธาตุอโลหะ 1 ไอโอดีน ใช้ทำทิงเจอร์ไอโอดีน ใช้ทำยาฆ่าแมลง 2 ออกซิเจน จำเป็นต่อกระบวนการหายใจของสิ่งมีชีวิตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะลูก พูดเลยจัง
Cr อลูมิเนียม Al สังกะสี Zn ตะกั่ว Pb ประโยชน์ทองแดงใช้ทำหลอดไฟ ทังสเตนใช้ ทำไฟหลอดไฟ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วขอบคุณหน่อย
ในเมื่อนักเรียนจำได้แล้วว่าคำนามคืออะไรมันมีทั้งนามนับได้และนามนับไม่ได้เราต้องพูดกันแล้วเนาะเราทวนกันไปรู้แล้วทีนี้ article คือคำนำหน้าคำนามคำนามภาษาอังกฤษคือ noun ใช่ไหมคะดังนั้น article มีกี่ประเภทมีกี่ประเภทสองประเภทคืออะไรที่หนึ่ง
เฉพาะเจาะจง
ที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง indefinite article นะคะ indefinite article คำนำหน้าที่ไม่เฉพาะเจาะจง หมายถึงว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะประเภทที่สองคืออะไรสอง
definite article
Definite article แปลว่าคำนำหน้าคำนามที่ เฉพาะเจาะจงไหนเฟิร์ส อธิบายให้ฟัง
คำนำหน้าคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง อะอะไร A cat A dog แปลว่าอะไรหมา แมวสุนัขหนึ่งตัวหรือแมวหนึ่งตัว คือง่ายๆว่านำหน้าคำนามไหนก็ได้ที่ไม่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ ทีนี้พี่เอง และอีกตัวหนึ่งล่ะคือคำว่าอะไรคืออะไร อันที่สอง
D
อันนี้ A และ an คำที่สองคือคำว่า the เขาบอกว่านำหน้าคำนามที่เฉพาะเจาะจงเช่น
The เจาะจง The sun.
The sun ทำไมถึงเป็น the sun นะแล้ว the cat ไม่ได้เหรอ
เพราะดวง ไม่เพราะดวงอาทิตย์มีหนึ่งดวงในโลก
อ๋อตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก เพราะดวงอาทิตย์มีหนึ่งเดียวในโลก มันเฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงอาทิตย์ดวงนี้เท่านั้น ลูกหมุนได้ไหม
มาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ผังงานนะคะ โดยการเล่นเกมจากเกม Kahoot อ่ะ อันดับแรกเข้าก่อนเลยค่ะ เข้าที่เว็บไซต์ kahoot.it จ้ะ
เข้าแล้วค่ะ
อ่ะใครยังไม่เข้าดูด้านบนเลยลูก
เข้าแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวครูเปิดรหัสให้ รหัสเข้ารหัสเลยค่ะ เอาเช็คด้วยใครยังไม่เข้านะ ให้อีก2 นาทีเราจะเริ่มเกมแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
เจ็ดเครื่องแล้วเร็วเหลืออีกสามเหลืออีกสองเครื่องครบยังดูซิใครมองที่ยังไม่ได้เข้า เครื่องหนึ่ง
เฟรมยังไม่ได้เข้าค่ะ
ครบแล้วเนาะ อ่ะพร้อม พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วค่ะ วันนี้เราจะทบทวนกันไป เรียนมาแล้วเรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว ใครยังไม่ตอบอีกหนึ่งคน เร็วมีคนยังไม่ตอบ เอ้า รอบนี้มีถูกหกคนผิดสามคนค่ะต่อไปค่ะข้อต่อไป อ่ะมาดูซิว่าใครขึ้นอันดับหนึ่งไม่รู้ต้องพูดชื่อ
ยกมือยกมือ
ยกมือไม่ต้องยกไม่ต้องยกต่อค่ะ มีหนึ่งคนคิดนานมาก มีคนถูกไหมมีคนถูกทั้งหมด4 คนค่ะ ใครไม่ผิดพิจารณาตัวเองนะจ๊ะเรียนมาแล้ว
นักเรียน วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมต่อจากคาบที่แล้วนะคะคาบที่แล้วครูพูดในเรื่องการวาดภาพแบบ perspective ไปแล้วจำได้ไหม
ได้
ถ้าจำได้แปลว่าอะไรการวาดภาพ perspective
ใหญ่จากเล็กไปใหญ่
จากเล็กไปใหญ่จากเล็กไปใหญ่คืออะไรเล็กไปใหญ่อะ เพื่อนช่วยตอบหน่อย มุมมองเพื่อนบอกมุมมอง อะไรอีกคะ ระดับสายตาระดับสายตาคือระดับสายตา หมายถึงว่าจุดแล้วก็เส้นระดับสายตาที่มองใช่ไหมอะไรอีก perspective เนี่ยคือการวาดภาพนะคะโดยการใช้เทคนิคโดยมีการใช้จุดรวมสายตาแล้วก็เส้นระดับสายตาเส้นระดับสายตามีกี่แบบ แบบ นอนมองแล้วก็หนอนมองนกมองก็คือนกมันมองจากที่สูงลงต่ำเส้นก็ต้องอยู่เป็นไงคะ เอ้ย นกมองลงมา นกมันจะมองลง ตามเส้นระดับคนล่ะ เพราะเวลาคนที่เดินเนี่ยเขาก็จะเดินมองไปข้างหน้าเพราะถ้าคนมองพื้นเป็นไงลูก ชนแน่นอนเดินชนของแน่นอนอันนี้คือเส้นระดับคนมองนะคะแล้วก็เส้นแบบหนอนมองอะ
ขึ้น
อะไรนะ
มองขึ้น
แล้วคุณถามหน่อย เราเรียกมันว่าเส้นแบบหนอนมองแสดงว่าเขาต้องคิดมาแล้วว่าทำไมเราถึงใช้เส้นแบบหนอนมองเพราะว่าอะไรธรรมชาติของหนอนมันเป็นยังไง หนอนมันมองสูงเพราะฉะนั้นหนอนมันจะต้องหากินบนที่สูงเราเลยเรียกเส้นอันนี้ว่าเส้นระดับหนอนมองเพราะหนอนมันมองขึ้นข้างบนนะคะเราจึงเรียนการวาดภาพแบบ perspective คือการวาดภาพแบบมีมิติรู้หลักการวาดภาพที่ถูกต้องว่าเฮ้ยทำไมภาพเวลาตัวอย่างที่เด็กวาดประกวดทำไมเขาถึงวาดภาพได้เหมือนจริงเพราะหนึ่งเขาใช้หลักการในการวาดภาพไม่ใช่พอถึงเวลาปุ๊บอยากจะวาดนกก็วาดเลยอยากจะวาดโต๊ะก็วาดเลยเขาจะต้องกำหนดแล้วว่าจุดนำสายตาเป็นแบบไหนเส้นระดับสายตาเป็นแบบไหนเหมือนวันนี้ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเนี่ยหัดวาดภาพก่อน เอาง่ายๆก่อนนะคะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีเกมมาให้ทุกคนนะคะได้ทำการทบทวน วัดความรู้กันว่าสิ่งที่เราเรียนไป เรายังจำได้ไหมนะคะเราจะวัดกันว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนไปตั้งแต่ประถมเนี่ยจนถึงมัธยมแล้วเนี่ยเรายังสามารถจำบทจำตอนของพระพุทธเจ้าได้ไหมนะคะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นไทม์ไลน์พุทธประวัตินะคะจะเป็นเรื่อง บอกเล่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า นะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย จะให้ทุกคนเนี่ย ออกมานะคะ และใส่ให้ถูกต้อง ว่าภาพที่พวกเราจะได้รับต่อไปเนี่ย เป็นภาพที่ตรงกับเหตุการณ์ใดในภาพนะคะ ใส่ให้ถูกต้อง นี่ก็จะเป็น ทุกคนจะได้รับรูปคนละหนึ่งใบนะคะ ทีนี้ครูจะให้พวกเราเนี่ย ดูภาพที่อยู่ในมือก่อน ว่าเป็นภาพอะไร นะคะ น่าจะเดาจากภาพได้นะคะ ว่ามันอยู่ในเหตุการณ์ไหนนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูตินะคะจนมาถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระไหน ถูกต้องนะคะ รูปนี้เป็นรูปที่พราหมณ์ทำการทำนายชื่อนะคะทำนายอนาคตของเด็กชายคนนี้ว่าจะให้ชื่ออะไรนะคะ ก็เลยสรุปว่าให้คนนี้ชื่อสิทธัตถะเพราะว่าเขาเป็นที่หนึ่งในโลกนะคะ ในด้านทั้งของ ศาสนาแล้วก็ด้านของ การปกครองนะคะ ก็คือถ้าเป็นกษัตริย์ก็จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเป็นศาสดาก็จะเป็นศาสดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เลยให้ชื่อสิทธัตถะคนต่อไปค่ะ ขอบคุณคุณครูค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย ในรูปที่เพื่อนได้นะคะ เป็นรูปอยู่ใต้ต้นโพใต้ต้นโพคือเหตุการณ์ใด
นั่งสมาธิ
คือเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ อยู่ไหนตรัสรู้ โอเค แปะลงไปเลยค่ะ
อ่า
เก่งมาก
ขอ ภาพทุกคน รีบลุกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกันแปะมา
กรูกันเข้ามาแปะ
อ่ะ
แปะได้แปะไปก่อน แปะได้แปะไปเลย รูปนี้เทศนา